Guide GUY TV
เขาอยู่ตรงนี้
สวัสดีลูกชายครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลปอแพทย์สองนะฮะ วันนี้วันที่ สิบสองธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะฮะ เราจะได้เจอน้องกายแล้วนะ ตื่นเต้นไหมครับผม วันนี้เราจะมา ผ่าน้องกายออกกันนะครับ ไม่ยอมคลอดธรรมชาตินะฮะ อายุครรภ์ตอนนี้ สามสิบเก้า วีกับอี
สี่วัน
สี่วัน นะฮะ ไม่เกิน สิบโมงเหมือนเดิม เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ ผมน้องกายครับ ลูกป้าป้าเกมกับหมามีโบครับ
อย่าปล่อยลูกอยู่กับพ่อตามลำพัง ฮ่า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 
บ๊ายบาย
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
เอ๊ะ กี่โมง กี่โมงอะ โอเค ไก่ตดแตก โอ้โห ดังมากอะ
โอ้ยป้าถ่ายด้วย
เย้ มามีมา
เอาใหม่ น้องกายเล่นชิงช้าครับ
ครับผม
What are you doing?
เอาถามดูอิงบ่อยจะเอาอย่างอื่นบ้างดิ
Thank you.
เออไป อ่ะถามใหม่ถามใหม่
โมอะไรลูก
สุราษฎร์ธานีวิทยา แหล่งศึกษานกกระเดืองเขียดงามสมนามฟุ้งเฟื่องรุ่งเรืองล้ำเลิศโสภา เด่นสง่าสภาคารน้องกายเป็นเชียร์ลีดเดอร์ครับแม่แม่
โอ้โหเต็มหน้าเลย ว้ายว้าย ว้าย เอาไปเอาไป เดาเดาเดา เออ อานุก อานุกไหมครับ นี่นี่นี่แน่
เอาใหม่แล้วลูกเอาใหม่
เหนื่อย ไอเอ๋ กายกายเองไม่ใช่ใครใคร เนี่ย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 แรงเยอะอ่ะ อ่ะเล่นโชว์สิทำเป็นเมา ตา เอ๊ะ เอ๊ะ ตา เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเย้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 
อ่ะสิงโตก็ได้สิงโตร้องยังไงครับ เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยถูกแล้ว สวัสดีครับก่อนลูกสวัสัดี
สว สดีค่ะ
ครั บอ่ะหนูทำ
อนุสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ยอมนอนใช่ไหม?